าย ผมรวมสองข้อข้อเดียวเลย ถามว่าการบรรลุอรหันต์จริงๆ ถ้าไม่ใช่อย่างนามธรรม จะยังมีโมหะชนิดที่เป็นสังโยชน์หลงอยู่หรือไม่ และ การบรรลุอรหันต์แบบฝ่ายเถรวาทบางครั้งดูเป็นการเอาเปรียบสังคม เช่นปัจเจกพุทธะ ไม่สามารถจะสอนคนอื่นได้ ทั้งๆ ที่เลี้ยงชีพอยู่ด้วยศรัทธาของคนอื่น ไม่ทราบว่าอาจารย์มีความเห็นอย่างไร
นี่ฟังไม่ค่อยถูกปัญหา คือไม่มีพระอรหันต์หลายแบบ ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ต้องหมดกิเลส โลภะโทสะโมหะหมดเลยไม่มีพระอรหันต์ที่ไหนที่ว่า จะมีกิเลสอะไรเหลือ เพราะว่าความสิ้นแห่งกิเลส ทั้งปวง ความเป็นพระอรหันต์ แล้วถามว่ายังไงตอนท้าย
การบรรลุอรหันต์แบบฝ่ายเถรวาท บางครั้งดูเป็นการเอาเปรียบสังคม เช่นปัจเจพุทธะ ไม่สามารถจะสอนคนอื่นได้ทั้งที่เลี้ยงชีพอยู่ด้วยศรัทธาของคนอื่น
เรื่องนี้ มันมันเป็นคำถามที่รวมรวม การออกบวช เป็นพระอรหันต์หรือไม่ก็ตามเป็นการ เอาเปรียบ คุณต้องมองกันให้ ให้กว้าง จนกระทั่งพบว่า มีพระอรหันต์อยู่ในโลกเท่านั้นก็พอ แม้ว่าไม่ได้สอน มีไว้ดูเล่นก็ยังพอ แต่ตามข้อเท็จจริงนั่นพระอรหันต์ท่านจะสอน ตามโอกาสและตามที่จะสอนได้ทั้งนั้นนะ พระพุทธเจ้านั่นเป็นอันว่าไม่มีปัญหาสอนถึงที่สุดแต่พระปัจเจกพุทธเจ้านี่ เขาถือว่า สอนไม่ได้ เสียเลย ผมว่าไม่จริงอ่ะ พระปัจเจกพุทธเจ้านะ ไปคุยกับท่านไอ้เรื่องที่ท่านพูดได้นึกได้สอนได้มันก็ต้องมีฮะ เพราะว่ามันมีความรู้อยู่ในใจเหมือนกัน แต่มันไม่ถึงขนาดพระพุทธเจ้า ไม่อาจจะมอบหมายให้เป็นผู้สอน โดยประการทั้งปวง มันก็มีเหมือนกันเรื่องในพระคัมภีร์ที่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านพูดอะไรได้บ้างคำสองคำตามเรื่องแล้วก็ได้ผลเหมือนกัน เอาละเป็นอันว่าท่านไม่สอนหรือสอนไม่ได้แต่ให้มีพระปัจเจกพุทธเจ้า อยู่ในโลกเนี่ย มันก็ยังมีประโยชน์ <laughs> คือมีบุรุษมนุษย์ที่ไม่มีอันตราย เป็นบุรุษที่มีความสุข อยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวง มันก็ทำให้โลกนี้มีของดีมีคนดีอยู่ในโลก จะเอายังไงกันอีก ที่นี่ลดต่ำลงมาถึงพระอรหันต์ทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายส่วนมากสอนทั้งนั้นตามมากตามน้อย อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงส่งสาวกไปประกาศศาสนา ที่เป็นพระอรหันต์ก็สอนยังไม่ถึงพระอรหันต์ก็ยังสอนเพราะท่านส่วนมากท่านก็สอน มันอยู่ที่ว่าไม่มีใครไปคุยกับท่านนี่ไม่มีใครไปถามท่าน ก็ลองให้มีใครไปถามท่านก็ต้องบอกได้ตามความรู้สึกของท่าน แล้วก็จะเป็น ให้ความรู้ที่ดี เป็นความรู้ที่รู้จริงที่ออกมาจากจิตใจ ประโยชน์มันได้แก่โลก โดยส่วนรวมโดยไม่รู้สึกโดยมองไม่เห็น นี่มันมากกว่า มากกว่าค่าของ ข้าวปลาอาหารที่ประชาชนเลี้ยงชีวิตท่านไว้ นี่ก็เรียกว่า ไม่ได้เอาเปรียบสังคม แล้วก็ไม่ได้เป็นการ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวอย่างที่เขามักจะพูดกัน นั่นมีคนดีอยู่ในโลกทำให้โลกมันมีคนดี มีหลักมีเกณฑ์มีตัวอย่างมีอะไรอยู่ คนมีความทุกข์ ได้เห็นบุคคลที่ไม่มีความทุกข์ <laughs> นี่มันก็ มีประโยชน์เหลือประมาณแล้ว ได้เห็น ผู้ที่มีความรู้จริงมี การปฏิบัติจริง ได้รับผลจริงเพียงแต่ได้เห็น ท่านถือว่ามันพอซะแล้ว เดี๋ยวนี้มันหายาก <laughs> หาดูยาก ขอให้มันมีมาเถอะ แต่จะเอากันปุบปับก็คงไม่ได้มันต้องใช้เวลาบ้าง ในการที่จะต้อง ดูไปกว่าจะเข้าใจว่าคนนี้มันเป็นอย่างไร เราถือว่าเอาไว้เป็น คนดีในโลกเป็นมิ่งขวัญของโลกก็ได้ แม้ว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่มีหน้าที่สอนไม่มีหน้าที่ออกไปสั่งสอน เป็นวันนปรัตเก็บตัวอยู่ในป่า ที่ออกเที่ยวสั่งสอนนั้นเขาเรียกว่าสัญญาสี สัญญา ผู้รู้ที่เที่ยวสั่งสอนนั้นก็เรียกว่าสัญญาสีอย่างพระพุทธเจ้านะ หรือสาวกใน พุทธศาสนา ถ้าเป็นปัจเจกพุทธะท่านเก็บตัวอยู่ในป่า ก็ไม่มารบกวนข้าวปลาอาหารอะไรนะ นานๆจะมาที เป็นวันนปรัต มองเห็นแล้วก็จะหมด จะหมดข้อรังเกียจว่าเอาเปรียบผู้อื่น หรือว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว